จู่ๆผมก็โผล่มาในต่างโลก โดยที่ผมก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ผมจำได้แค่ว่าผมนั่งกินกะเพราร้านป้าติ๋มอยู่ แล้วผมได้สำลักข้าวออกมา แล้วผมก็มาโผล่ที่โลกนี้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มึงหยุดเดียวดิเย็ดมาก ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมพาเลียเปิดมาเกมก็จะให้เราแต่งตัวถ้าพร้อมกันแล้วไปต่างโลกกันจู่ๆเราก็จะว่ามาโดยไม่มีสาเหตุ แล้วเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ โดยการตัดต้นไม้ขุดหิน ตกปลาสร้างบ้าน และไม่ว่าจะเป็นจีบหนุ่มจีบสาว จีบลุงจีบป้า ไม่ว่าจะจีบเด็ก ไปโดยสัตว์ เปิดมาในเกมก็จะให้เราแต่งหน้าแต่งตัวแต่งอะไรให้เรียบร้อย ผมแต่งเสร็จก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ โอเคเราแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนนี้ตั้งชื่อกัน ชื่อจริงผมจะตั้งว่าชื่อเมาโล ชื่อเล่นจะตั้งชื่อว่าแม็ก แต่ตัวเกมไม่ให้ผมตั้งงั้นว่ะ มันบอกว่าอย่าใช้ชื่อจริงในการตั้ง มันไม่ใช่ชื่อจริงกู ผมเลยตั้งงี้แม่งเลย Malchetical of my กล้วย กล้วยนะครับอย่าอ่านผิดเปิดเข้าในเรื่องมาได้มีนักสำรวจอยู่คนหนึ่งพร้อมกับหุ่นยนต์อันแสนตุ๊ตาของเขากำลังสำรวจอะไรอยู่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆก็มีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็โผล่มา โคตรจะเท่เลยว่ะเดี๋ยวเมาโลแม่งพาเอาเชี่ยมันจะซูมรองเท้าทำไมวะ เปิดมาเจ๊ผมบ๊อบก็มาแนะนำตัวกับผมนางบอกว่านางชื่อจีน่าพร้อมกับตะลึงว่าทำไมลาวามันอยู่ที่นี่ได้ นางก็แนะนำให้ผมไปอยู่โรงแรมของคนคนหนึ่งผมก็ได้ไปตามทางที่นางบอก จนได้ไปเจอกับลุงอ้วนคนหนึ่งลุงคนนี้ชื่อว่าอาชิร่าชื่อแม่งโคตรเท่เลยลุงใครตั้งให้วะเนี่ยพ่อกับแม่ลุงไงถามแปลกลุงอาชิร่าเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งแต่มันไม่มีห้องเหลือแล้วว่ะลุงเลยไล่ให้เราไปอยู่กลางป่ากลางเขาไอเชื่อนึกว่าพูดเล่นแม่งไล่จริง แต่นั่นมันอะไรวะเนี่ยฮะ โหสภาพมึงให้กูอยู่อย่างเงี้ยนะแต่นั่นใครทำอะไรอยู่หลังหินวะเนี่ย เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่เซลุงจะพาไปดูของดี เออ ว่าไงหนุ่มเห็นใช่ไหมที่โดนเจ้าของโรงแรมไล่มาน่ะอุ้ยตายแล้ว daddy โคตรหล่อเลยอ่ะ daddy ได้แนะนำตัวว่านางชื่อโฮดาริชื่อโคตร handsome เลยค่ะ daddy คนนี้ก็จะเป็นคนที่สอนเราให้ตัดต้นไม้ขุดหินแล้วก็หาของภารกิจแรกที่ daddy ให้เรามาก็คือหาถัง3ถังนั่นเองและ daddy โฮดาริก็ให้เรามาทำโต๊ะ craft ซึ่งผมไม่แน่ใจจะไปวางตรงไหนดีสุดท้ายก็วางตรงหัวมุมแล้วเราก็มา craft เต็นท์กันซึ่งเต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์อยู่ชั่วคราว craft จนฝุ่นตลบเลยว่ะคนดูแล้วก็เอามาตั้ง เรามีที่อยู่แล้วว่ะคนดูไม่ต้องมาอยู่กลางป่ากลางเขาแล้วและนั่นใครอ่ะเฮ้ยเด็กหนุ่มเองมาจากไหนวะอ้าวชื่ออูนี่เหรอคือคนน่ากินเลยชิบหายใจเย็นนะคุณตำรวจผมไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเรื่องมีอยู่ว่าเจ้าเด็กนี้ได้ข่าวว่าเรามาถึงโลกใบนี้และแม่เจ้าเด็กนี้ก็บอกให้เรามาหาเราถึงที่นี่แปลกๆนะแม่ซึ่งเด็กนี้จะมาสอนเรารับของในจดหมายโอ้ยเรื่องคันนี้ผมก็ทำเป็นไม่ต้องสอนอะไรเด็กเวรชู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 เดี๋ยวตำรวจมาจับกูของอย่างต่อไปที่เกมให้เราครับคือกล่องเก็บของนั่นเองฝุ่นตลบอีกแล้วผมว่าจะเคลียร์ต้นไม้กับหินในบ้านเราซะหน่อย โอเคเราไปสำรวจโลกกันดีกว่าออกจากรั้วมามันก็จะพาเรามาไปเมืองหลักผมจะไปเจอโลกกว้างใหญ่แล้วโอ้ยเกมบ้านนี่มันกระตุกจังวะเรากระโดดที่สูงเราจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเกมแบบนี้ number one เลยเพื่อนมันก็จะให้เราไปคุยกับยายผมบ๊อบตอนแรกกูฟ้องเลยเชื่อแม่งไล่กูไปอยู่ในกลางป่ากลางเขาคนเดียวไอ้เชื่อแม่งไม่ช่วยผมมึงเจอกูกูสับแม่งกูสับ จะไปไหนกูจะสับแล้วผมก็เดินไปคุยกับลุงคนนึงลุงชื่อว่าบราดูลุงคนนี้จะเชี่ยวชาญเรื่องเกษตรมากผมเลยไปขอความรู้จากลุงมาลุงบอกยินดีที่จะช่วยพร้อมจะไปหาเราถึงที่บ้านเลย แปลกๆนะหน้ามึงอะเกมนี้ก็เหมือนในชีวิตจริงของเราเลย ยิ่งเรารู้จักคนเยอะ เราก็จะมีเส้นสายเยอะ เราก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้นอะนะเอาล่ะคนต่อไปไหนดูซิโอ้ ไอหมอนี่มันชื่อเลดไอหมอนี่มันเก่งการทำอาหารมาก แต่อย่าไปสนใจเป็นคนดู สนใจน้องสาวมันดีกว่า อย่าพู น้องสาวของเขาชื่อว่าทิชซึ่งมีรูปหัวใจอยู่ตรงนั้นด้วย แสดงว่าจีบได้ เธอคนนี้ค่อนข้างที่เชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบภายในเลย ดูจากความสวยงามของนางก็รู้แล้ว
ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารัก
สรุปกูจะเป็นเพศอะไรกันแน่วะ ไอ้ daddy นู่นกูจะเอาไอ้นี่กูจะเอาผมก็ได้มาตีสนิทกับนายพรานคนหนึ่งชื่อว่าแฮสเซียม ผมก็ได้เรียนรู้การล่าสัตว์จากเขาอะนะ ผมก็จะได้ไปล่าน้องทิชได้ไง แล้วก็มาตีสนิทกับลุงอ้วนคนนี้ ลุงอ้วนคนนี้เขาจะถนัดด้านการสร้างบ้านมาก ผมก็ได้ไปเรียนรู้การสร้างบ้านจากเขาอะนะ ผมสร้างบ้านภายนอกใช่ไหมน้องทิชก็ออกแบบภายใน อยู่ด้วยกันได้ ใครก็ได้เอามันไปเก็บทีกูไม่ไหวแล้วแม่งจะไปรอน้องเขาอย่างเดียว <laughs> โอเคผมกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วลุงบาดูก็มารอถึงหน้าบ้านเราเลย ลุงบอกว่าลุงพร้อมที่จะสอนแล้วลุงสอนเชียร์ตอนค่ำว่าลุงไม่เข้าใจ ลุงจะให้เราวางแปลงผัก แล้วก็ให้เราประพรวนดิน ขั้นตอนต่อไปก็มาปลูกผักกันเลยโอเคแล้วผมปลูกเสร็จแล้ว แต่เหมือนว่าผมจะลืมรดน้ำในคลิปผมก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ แล้วผมก็มาวางกองไฟไอ้กองไฟนี้จะมาทำอาหารได้ แต่ยังต้องเรียนรู้อาหารอีกเยอะ จากพี่เขยของเรานั่นเอง จากนั้นผมก็craft เฟอร์นิเจอร์วางไป มีโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าสามารถเปลี่ยนเสื้อและเปลี่ยนทรงผมได้ตู้ทรงผมนี่ไม่โคตรเท่เลยผมแต่งแม่งเลย ทีนี้แหละน้องทิชต้องหันมามองเรา ในตอนที่ผมตัดต้นไม้อยู่นั้นก็มีคนอ้วนๆอยู่หน้าบ้านผมเอานั่นมันลุงเคลลี่นี่หว่า ลุงเคลลี่ได้มาสอนเราในการสร้างบ้าน ผมก็ได้วางบ้านไปแล้วก็มีกบอยู่หน้าบ้านด้วย หน้าตาโคตรน่าเกลียดน่ารัก แต่วางบ้านแล้วยังไม่ได้บ้านนะ ต้องมาหาของคาบ้านอีก คลิปนี้แหละผมจะทำให้เสร็จ ผมต้องมาเรียนรู้การทำไม้กระดานจากลุงอาชูล่า แต่ลุงอาชูล่าแม่งหลับอยู่เอ้ย ผมก็ได้ทำการตีสนิทคนในเมืองรอ ป้าไม่ต้องมองผมงั้นนะ ผมไม่เอาป้าหรอก โอเคลุงอาชูล่าตื่นแล้วเราขึ้นไปห้องนอนของลุงอาชูล่ากัน โอ้ยชิบหายก็นึกว่าลุงเป็นอะไร แม่งวิดพื้นตอนเช้า อ้าวไม่คิดจะห้ามลุงหน่อยเหรอ แล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้การทำอิฐสร้างบ้านจาก daddy ฮาดาลีตายแล้วเหรอ โอเคผมมีข่าวร้าย การสร้างเตาเผาอิฐนั้นมันต้องใช้หนังสัตว์ โอเคได้เวลาไปล่าสัตว์แล้ว ก่อนจะไปล่าสัตว์นั้น ผมขอไปล่าน้องทิชก่อน สวัสดีครับสุดสวยเฟอร์พี่มีดอกไม้งามๆสำหรับน้องสุดสวยครับเฟอร์
จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารัก
โอ้นั่นอยู่นั่นไงแม่สาวน้อย เราต้องค่อยๆใจเย็นๆกับมัน แล้วก็เล็งไปที่หัวของมันปั๊บ อ้าวไม่ตายไอเช็ดเคทำไมไม่ตาย หลังจากนั้นผมก็ไล่ยิงทั้งฝูงเลย จนได้หนังสัตว์มาเพียบ โอเค เรามีมากพอแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเอ้ยเอ้ย น้องทิสมาหาพี่ถึงบ้านเลยเหรอครับน้องทิสได้มาขอบคุณที่เราให้ดอกไม้กับเขาพร้อมกับให้สีมาตกแต่งบ้านเราด้วย น่ารักจริง ๆ เลย หน้าตาก็ดีจิตใจก็งามอีกคนเรา หลังจากนั้นผมก็ได้มา craft เตาเผาเพื่อจะทำอิฐบล็อกเพื่อที่จะมาสร้างบ้านของเรานั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้มาล่าสัตว์อีกหนึ่งประเภท ผมไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ น่าจะเป็นแรคคูนสีน้ำตาล นี่เขาเรียกว่าฝีมือยิงจากระยะไกล ผมไม่ใช่มนุษย์ว่ะคนดูยิงโคตรแม่นเลยหลังจากนั้นผมก็ได้มา craft ที่หั่นไม้หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยคนดูแต่รอเวลานานเลยอ่ะ1ชิ้นใช้เวลาทำ1นาทีส่วนเจ้าอิฐบล็อกนี้ใช้เวลา2นาทีต่อ1ชิ้นโคตรนานเลยกว่าจะได้ลืมบอกเลยไม้เราต้องใช้100ชิ้นส่วนอิฐบล็อกต้องใช้35ชิ้นรอจนเปื่อยเลยอ่ะเซ็งเซ็ง
1 hour later.
โอเคเราได้เวลาแล้วของครบหมดแล้ว เวลานี้แหละเป็นเวลาที่ผมรอคอย7 ชั่วโมง59นาทีกูจะบ้ากูทำมาตั้งนานกูต้องรออีกเหรอนี่นะครับเตียงของผมกับน้องทิสในอนาคตแล้ววางป้าบสวยงามใช่ไหมคนดูคงไม่มีอะไรแล้วแหละคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมคลิปต่อไปคลิปนี้ก็เจอกันบุย